สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์กามล แสงวงศ์นะครับสำหรับการพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังของพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาไปเนาะนะครับเอ้ยตั้งแต่มิถุนาสิไปนะครับเป็นเรื่องของครึ่งปีหลังนะครับเรามาดูกันว่าครึ่งปีหลังเนี่ยแต่ละราศีเป็นอย่างไรบ้างเริ่มที่ราศีเมษราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับมาดูกันว่าราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับ เออ โอ้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวขอดูเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ราศีเมษนะครับเท่าที่ดูจากดวงแล้วนะครับน่าจะเรียกว่า ดีในดีในช่วงต้นๆนะครับในดวงนี้บอกว่านะครับชีวิตของชาวราศีเมษคงจะเจอเป็นเรื่องของการทำงานรวมกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะได้ดีนะครับแล้วก็มีความสำเร็จในช่วงแรกๆช่วงต้นๆนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยดีนักในเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องเงินทองเพราะว่าช่วงนี้ของชาวราศีเมษเนี่ยความสำเร็จอาจจะมากมากเกินไปจนทำให้ ไม่ไม่ระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือการลงทุนนะครับไม่รอบคอบมาแยกเป็นเรื่องๆก็แล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องงานงานของชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็เรียกว่างานเดินก้าวหน้านะครับการทำงานอะไรที่เป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะช่วงนี้ส่งผลดีมากๆเลยครับแล้วก็อันไหนก็ตามที่คุณกำลังวางแผนเอาไว้นะครับตั้งแต่อดีตมาเนี่ยที่เริ่มลงมือทำไปแล้วเนี่ยช่วงนี้ครับกำลังเกิดผลที่ดีนะครับแต่เมื่อเกิดผลที่ดีแล้วขอให้ระมัดระวังรอบคอบก็แล้วกันเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาความขัดแย้งหรือเกิดปัญหาในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะงานของคุณคนราศีเมษในช่วงประมาณเดือน กันยาตุลาเนี่ยมีอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนงานย้ายงานนะจากเรื่องของคำว่าความไม่ถูกใจไม่พอใจนะครับแล้วคุณจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่หนักนะครับหนักเป็นงานโครงการใหญ่ที่ท้าทายนะครับก็คอยเพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไร ก็ขอให้ทุ่มเทกับงานสร้างผลงานเอาไว้ก่อน การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกันยาตุลานู่นนะครับสำหรับเรื่องเงิน ในช่วงนี้การเงินเดินสะพัดครับแล้ว การเงินเนี่ยจะทำให้เกิดการใช้จ่ายค่อนข้างมากจากการซื้อทรัพย์สินก้อนใหญ่หรือลงทุนก้อนใหญ่เพราะนั้นก็ขอให้รอบคอบให้มากที่สุดนะครับแต่เงินถ้าคุณควบคุมรายจ่ายได้รับรองว่าทุกอย่างราบรื่นแน่นอนนะครับส่วนถ้ามองในเรื่องของ อความรักบ้างนะครับ ความรักของคุณในช่วงนี้บางคนก็จะสดใสจะมีความสุขนะครับอาจจะมีเรื่องการแต่งงานนะครับมีเรื่องของชีวิตคู่ที่ดีแต่บางคนนะครับอาจจะไม่ระมัดระวังรอบคอบเพราะฉะนั้นช่วง ของความรักเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเลิกมีโอกาสที่จะแตกแยกเหมือนกันนะครับแต่เป็นการแตกแยกเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่เพื่อจะไปเจอกับคนใหม่ที่ที่ดีกว่านะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการแตกแยกการเลิกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเพราะนั้นอย่าใช้อารมณ์ค่อยๆมีเหตุมีผลนะครับค่อยจะดี สุขภาพสำหรับคนราศีเมษนะครับให้ระมัดระวังให้มากที่สุดคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ เรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของอุบัติเหตุนะครับขับรถขับลาให้ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางแบบเป็นหมู่คณะอย่างเช่นรถตู้รถ รถโดยสารสาธารณชนเนี่ยก็ต้องระวังนะครับขับรถขับลาระวังแล้วก็ ถ้าเป็นข้อแนะนำสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้นะครับ การประนีประนอมนะครับการที่ ยอมกันได้ก็ให้ยอมนะครับแล้วก็จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างราบรื่นและมีความสุขครับผม